สวัสดีค่ะแพรฟอร์ดพรีเมียมค่ะสำหรับ EP นี้นะคะเป็นอีกหนึ่ง EP ค่ะแพรอยู่นอกสถานที่กันนะคะนำความพรีเมียมค่ะมาส่งตรงมอบถึงคุณลูกค้าของน้องแพรถึงหน้าบ้านเลยนะคะ จังหวัดหนึ่งของภาคอีสานค่ะเดี๋ยวน้องแพรจะพาไปติดตามรับชมกันตลอดการเดินทางเลยนะคะ ว่าจะมีบรรยากาศดีๆแบบไหนบ้าง แล้วก็รถที่แพรนำมาฝากกันในวันนี้ เป็นรุ่นไหนพร้อมตกแต่งอะไรบ้างไปติดตามรับชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะแพรกำลังเดินทางมาส่งมอบรถคุณลูกค้านะคะ ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวค่ะ อย่างที่น้องแพรแจ้งไปนะคะ เป็นจังหวัดหนึ่งของภาคอีสานนั่นเองค่ะนำรถคันนี้มาฝากกันเลยนะคะ เป็น Ford Ranger Double Cab XL Plus กระบะ4ประตูตัวเริ่มต้น นิยมใช้งานกันมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีความคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับฟังก์ชันในการใช้งานครบครันเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรของ Ford นะคะรับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนานถึง 3 ปี หรือว่า 100,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนั่นเองนะคะ แล้วก็ดูแลความเรียบร้อยของแบตเตอรี่นะคะ 1 ปีหรือว่า 20,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้น้องแพนนำมาฝากกัน Double Cab XL Plus 4 ประตูมูลค่าของเขา 752,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไม่ถึง 800,000 ได้กระบะเท่ๆแบบนี้ พร้อมกับการใช้งานตกแต่งรอบคันเลย น้องแพรจะขออนุญาตเริ่มที่ชุดแต่งบ้างนะคะ มาดูใกล้ๆกันเลยไฮไลท์เด็ดของคันนี้นะคะน้องแพรแต่งออฟโรดนะคะ พร้อมลุยสมรรถนะในถิ่นทุรกันดารพร้อมกับ location แบบนี้เลยนะคะ คันนี้ค่ะยกสูงถึง 2 นิ้วนะคะ แล้วก็แต่งออฟโรดรอบคัน ชิ้นแรกโดดเด่นมากๆเลย เป็นกันชนหน้าเหล็กของ Outlander นั่นเองค่ะ เป็นกันชนหน้าขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ body ของตัวรถอ่ะพอตกแต่งออกมาเปลี่ยนด้านหน้าปุ๊บทำให้ตัวรถอะค่ะดูใหญ่ขึ้นและดูกว้างขึ้นกว่าเดิมเลย เพราะว่าเหล็กของเรานำสายตาทำให้รถมีความแข็งแรงมากกว่าเดิม เรียกได้ว่าเปลี่ยนโฉมเดิมไปเลยนะคะ แทบจะจำโฉมกระจังหน้าเดิมเขาไม่ได้เลยนะ กระจังหน้าเหล็กแบบนี้เลยนะคะ น้องแพรมีไฟ LED ไว้ให้ด้วยนะคะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้เชื่อมต่อกับกันชนหน้าเหล็ก ตัวนี้มีความแข็งแรงมากๆ ยึดติดกับตัวรถอย่างดีโดยช่างชำนาญการเลยนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบนี้นะคะ เป็นสไตล์ Raptor นะคะ น้องแพรก็ทำดีไซน์แล้วก็ออกแบบให้นะคะ เพื่อให้ล้อไปกับตัวรถดูดุดันแบบนี้เลยนะคะ ไฟเป็นไฟเดิมนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ให้แสงสว่างวงกว้างได้ดีเยี่ยมนะคะ แล้วก็ส่องสว่างได้ดีมากๆ เวลากลางคืนก็เห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ เดี๋ยวแพรจะพาไปชมไฮไลท์ของเขาที่เป็นช่วงล่างกันบ้างนะคะ ว่าน้องแพรตกแต่งอะไรเพื่อให้สอดคล้องกับสมรรถนะในการขับขี่ของผู้ใช้งานค่ะ สำหรับช่วงล่างของเจ้าคันนี้นะคะ อย่างที่บอกไปเลยค่ะ เขายกสูงถึง 2 นิ้วนะคะ เพราะว่าเน้นการใช้งานในสมรรถภาพลุยออฟโรดอย่างเต็มที่นะคะ ในพื้นที่ต่างจังหวัดแบบนี้นะคะ มีดินโคลนทรายนะคะ หรือว่าพื้นที่ทำเกษตรกรรมนะคะ คุณลูกค้าอยากให้ลุยออฟโรดได้ดีกว่าเดิมนะคะ น้องแพรเลยจัดยกสูงให้เพื่อ standby ในการขับขี่แล้วก็การใช้งานด้วยนะคะสำหรับช่วงล่างที่ถูกจัดเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นปีกนกของโย่งนั่นเองค่ะ เป็นปีกนกงานคนไทยเลยนะคะ แต่ว่ามีคุณภาพดีมากๆ มีการรับประกันแล้วก็การการันตีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนปีกนกใหม่เพื่อเสริมความแข็งแรงของตัวรถยนต์เดิมนะคะ มาพร้อมกับลูกหมากกันโคลงด้วยนะคะ ยึดติดกับตัวรถอย่างดีนะคะ จะได้มีความยืดหยุ่นในการขับขี่ลุยออฟโรดหรือแม้กระทั่งการขับขี่ด้วยความเร็วนะคะ ตัวนี้จะช่วยเสริมความแข็งแรงของช่วงล่างของเรามากกว่าเดิมนั่นเองค่ะ ตัวนี้จัดเปลี่ยนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับการเปลี่ยนนะคะ ติดตั้งล้อแม็กยางให้ใหม่นะคะสำหรับคันนี้ค่ะเป็นแม็กขอบ 16 นิ้วนั่นเองค่ะ แต่ว่าใช้หน้ายางแล้วก็แก้มยางที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ เพื่อให้ดูล้อไปกับตัวรถที่เรายกสูงมากกว่าเดิมนั่นเองค่ะสำหรับซีรีส์ยางของตัวนี้นะคะน้องแพรติดตั้งเป็นยางฮันคุกนะซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 265 75 แล้วก็ R16 75 ก็คือแก้มยางนะคะ แก้มยางเขาจะดูใหญ่แบบนี้เลยเต็มเต็มล้นๆนะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับการยกสูงของตัวรถ แต่รถคันนี้นะคะ เน้นการใช้งานนะคะ ไม่ได้ ลุยออฟโรดในพื้นที่ก็จริงนะคะ แต่ว่าอยากใช้เป็นยาง all terrain ที่สามารถวิ่งได้ในทุกๆสภาพถนนนะคะ แล้วก็อยากให้การขับขี่ smooth กว่าเดิมนะคะ คุณลูกค้าเลย request เป็นยาง all terrain นะคะ น้องแพรก็เลยจัดเตรียมนะคะ ไว้ให้ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อย ยาง all terrain เนี่ยรีดน้ำได้ดีนะคะ แล้วก็เก็บเสียงแล้วก็ไม่มีเสียงเข้าไปรบกวนในห้องโดยสารมากนักนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทั้งหมดอะอยู่ขึ้นอยู่กับการพูดคุยของลูกค้าแต่ละท่านนะคะ ว่ามีการใช้งานประเภทไหนนะคะ น้องแพรจะได้มาออกแบบรถดีๆเท่ๆร่วมกัน แล้วก็เน้นความปลอดภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมจุดอื่นกันต่อเลยค่ะ ว่ามาเสิร์ฟความพรีเมียมอะไรต่อค่ะ ตอนนี้พาอยู่กันที่ภายในของห้องโดยสาร Ford Ranger Double Cab XL Plus ของเรานะคะกระบะ4ประตูตัวเริ่มต้นสุดคุ้มค่าของเราค่ะ เดี๋ยวแพรจะพาไปดูฟังก์ชันในการใช้งานภายในกันบ้างว่ามีอะไรนะคะ ตัวนี้ขอเริ่มจากตัว Accessory ที่น้องแพรติดตั้งเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้านะคะ เป็นหน้าจอ Android แบบ Touch Screen ค่ะ ตัวนี้น้องแพรติดตั้งให้นะคะ เปรียบเสมือน iPad เครื่องหนึ่งของเราเลย สามารถเปิดเพลงวิทยุนะคะ แล้วก็มี GPS ต่างๆนะคะ บลูทูธเชื่อมต่อได้เลยนะคะ ทั้ง iOS นะคะ แล้วก็ Android ด้วยนะคะ สามารถเชื่อมต่อแล้วก็เสียบสายโทรศัพท์ได้เลยนะคะ ดูระบบ Entertainment ดูหนังต่างๆ พี่ๆแต่ละท่านก็สามารถคลิกจากหน้าจอได้เลยนะคะ ตัวนี้เรียกได้ว่าครบครันและก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะมาต่อกันที่พวงมาลัยบ้างนะคะ พวงมาลัยของ Ford ทุกรุ่นเลยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ จะมีน้ำหนักเบามากๆเลยนะคะ หรือว่าถ้าขับขี่ด้วยความเร็วก็จะมีความหน่วงพวงมาลัยมากขึ้น เพื่อระบบความปลอดภัยที่ดีกว่าเดิมนั่นเองค่ะ ตัวนี้ของ Ford นะ นี่แบบนี้เลย แล้วก็ปุ่มควบคุมการขับขี่อยู่ด้านขวามือนะคะ มีไว้ standby อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ แล้วก็สามารถเพิ่ม volume เสียงลดเสียงได้จากพวงมาลัยได้เลยนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะ ถัดมาก็มีช่องเสียบไฟนะคะ 12 โวลต์นะคะ แล้วก็มีช่องเสียบชาร์จไฟด้วยที่เป็นสาย USB นะคะ เชื่อมต่อไว้กับตัวรถอยู่แล้วนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นเกียร์ manual ตัวนี้เลยนะคะ ภายในห้องโดยสารเรียกได้ว่ามีความกว้างขวางนะคะ นั่งสบายสำหรับรุ่นนี้นะ รุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะผ้า เป็นเบาะผ้าเดิม original ของโรงงานอยู่แล้วนะคะ ก็สะดวกสบายต่อการนั่งนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายกว่าเดิม แล้วก็ไม่กักเก็บความร้อนด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นอีกข้อดีของเบาะผ้าด้วยนะคะ ภายในห้องโดยสารก็ interior นะคะ เน้นเรียบนะคะ แบบนี้เน้นการใช้งานด้วยนะ พร้อมกับภายด้านบนที่เป็นเพดานของห้องโดยสารนะคะ ก็จะให้เป็นสีเทาอ่อนนะคะ ก็จะทำให้ห้องโดยสารดูสว่างกว่าเดิม แล้วก็การขับขี่ที่โปร่งมากกว่าเดิมทำให้มีความมั่นใจในการขับขี่มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วนี่ก็คือภายในของทั้งหมดของ Ford Ranger Double Cab XL Plus กระบะ 4 ประตูตัวเริ่มต้น สุดคุ้มค่าแล้วก็มีความพรีเมียมที่ติดตั้งไว้ให้นะคะอ่ะเพิ่มเติมอีกหนึ่งเรื่องนะคะ น้องแพรมีติดตั้งกล้องนะคะบันทึกหน้าหลังไว้ให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ สามารถดูจากจอ Android นี้ได้เลยนะคะ อย่างสมมุติว่าพี่ๆเข้าเกียร์ถอยหลัง นะคะ ตัวนี้จะมีกล้องด้านหลังมอนิเตอร์จากจอได้เลยนะคะ ว่าองศาของการจอดระยะจอดจะเป็นยังไงก็ดูจากด้านหน้าจอได้เลยค่ะ ตัวนี้เพิ่มเติมให้นะคะ และนี่ค่ะคือทั้งหมดของความคุ้มค่าของเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Ford Ranger Double Cab XL+ กระบะ 4 ประตูตัวเริ่มต้น มูลค่าไม่ถึง 800,000 บาท ในราคาเพียง 752,000 บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมกับชุดแต่งออฟโรดยกสูง สามารถลุยออฟโรดได้นะคะ ในทุกๆสภาพถนนเลยค่ะ แล้วก็standby การใช้งานพร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัยช่วงล่างที่จัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หากพี่ๆท่านไหนนะคะกำลังมองหากระบะพร้อมใช้งานเพื่อเที่ยวปีใหม่นะคะ หรือว่าใช้งานตอบสนองกับธุรกิจของที่บ้านหรือการใช้งานส่วนตัวนะคะน้องแพรแนะนำคันนี้นะคะ เป็นกระบะ4ประตูตัวเริ่มต้น 852,000 บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมกับชุดแต่งเท่ๆ คูลๆแบบนี้รอบคันเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจสามารถติดต่อน้องแพรฟอร์ดพรีเมียมได้เลยนะคะ น้องแพรจะทิ้งช่องทาง Line Official Account นะคะ หรือว่าสามารถติดต่อทางช่องทาง YouTube Channel ค่ะ หรือว่า Facebook Fanpage Ford Premium เป็นภาษาไทยได้เช่นเดียวกันนะคะ มาสอบถามข้อมูลได้ตลอดเวลานะคะ พร้อมนำเสนอโปรโมชั่นแคมเปญที่ดีสุดคุ้มค่าความพรีเมียมให้กับพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะคะ และอย่าลืมท้ายคลิปนะคะ เรามาติดตามรับชมกันว่า น้องแพรจะพาไปชมวิวบรรยากาศดีๆ เป็นยังไงบ้างพร้อมกับคุณลูกค้าของน้องแพรทำอาชีพอะไร มี Top Secret ภายในท้ายคลิปค่ะ ติดตามรับชมขอบพระคุณมากค่ะ Have a good day ค่ะ